เช้าวันนั้นลำธารยังไหลเหมือนทุกวัน ใบไผ่ไหวตามลมอย่างไม่เลือกข้าง พี่กันนั่งอยู่บนโขดหินฝั่งซ้ายของลำธาร มือวางบนเขา สีหน้าสงบ แต่แววตาฉายความครุ่นคิดบางอย่าง น้าหน่องนั่งฝั่งตรงข้าม มองผิวน้ำเหมือนมองโลกที่กำลังสับสนในตัวเอง พระเซนนั่งอยู่ระหว่างกลาง ไม่สูงกว่า ไม่ต่ำกว่า ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีบทบาท มีเพียงการอยู่ตรงนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ พี่กันเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อนด้วยเสียงเรียบแต่หนัก วันนี้โลกพูดเรื่องรักชาติดังมากกว่ารักคน คนจำนวนมากพร้อมโกรธ พร้อมเกลียด พร้อมตัดสิน เพียงเพราะอีกฝ่ายไม่ได้เกิดในแผ่นดินเดียวกัน ฉันสงสัยว่าความรักแบบนั้นมันพาโลกไปทางไหน พระเซนไม่ได้ตอบทันที ท่านก้มลงหยิบก้อนกรวดเล็กๆ โยนลงลำธาร ก้อนกรวดกระทบผิวน้ำเกิดระลอกสั้นๆ ก่อนหายไป เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ท่านจึงพูดขึ้นอย่างช้าๆ ความรักที่ต้องมีศัตรูเพื่อยืนยันว่าตัวเองรัก นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคืออัตตาที่เปลี่ยนชื่อ น้าหน่องเงยหน้าขึ้นทันที เขาพูดด้วยเสียงที่มีทั้งลังเลและความจริงใจ แต่ถ้าไม่รักชาติแรงๆ คนก็จะบอกว่าไม่รักบ้านเกิด ไม่รักพ่อแม่ ไม่รักแผ่นดิน พระเซนหันมามองน้าหน่อง สายตานิ่งเหมือนสายน้ำที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น ความรักที่แท้ไม่ต้องตะโกน และไม่ต้องเหยียบใครเพื่อยืนอยู่ ความรักที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา คือความกลัวที่ยังไม่ถูกเห็น พี่กันพยักหน้าเบาๆ เหมือนเข้าใจ แต่ยังอยากให้ลึกกว่านั้น เธอพูดต่อ หลายคนคิดว่าถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่ชาติเดียวกัน เขาคือศัตรูโดยอัตโนมัติ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันเลย พระเซนตอบทันที นั่นคืออัตตาในรูปแบบหมู่ อัตตาเดี่ยวต้องการตัวตน อัตตาหมู่ต้องการศัตรู เมื่อรวมกันเป็นชาติ ศัตรูจึงถูกสร้างขึ้นโดยไม่ต้องมีเหตุผล น้าหน่องขมวดคิ้ว แล้วสงครามล่ะครับอาจารย์ มันเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม พระเซนพยักหน้า สงครามภายนอก เริ่มจากสงครามภายใน ใจที่ยังต้องชนะ ใจที่ยังต้องถูก ใจที่ยังต้องมีฝ่าย เมื่อใจแบบนี้ถูกรวมกันจำนวนมาก มันจะเรียกตัวเองว่าอุดมการณ์ พี่กันมองลำธาร เธอพูดเหมือนคุยกับตัวเอง บางทีคนรักชาติจริงๆ อาจไม่ได้เกลียดใคร แต่ถูกความกลัวพาไป พระเซนกล่าว ใช่ ความกลัวว่าจะสูญเสียตัวตน กลัวว่าจะไม่เหลือความหมาย กลัวว่าจะไม่สำคัญ เมื่ออัตตากลัวมันจะสร้างกรอบขึ้นมา และเรียกกรอบนั้นว่า ชาติของฉัน น้าหน่องเงียบไปครู่ก่อนพูดด้วยเสียงต่ำ ถ้าอย่างนั้นการรักชาติด้วยปัญญาควรเป็นยังไง พระเซนตอบโดยไม่ลังเล รักโดยไม่ต้องเปรียบ รักโดยไม่ต้องเหยียบ และรักโดยไม่ต้องมีใครแพ้ การรักชาติด้วยปัญญาคือการเห็นมนุษย์ก่อนเห็นธง พี่กันถอนหายใจเบาๆ หลายคนคิดว่าการไม่เกลียดศัตรูคือความอ่อนแอ พระเซนยิ้มบางๆ คนที่ไม่ต้องมีศัตรู คือคนที่ไม่ต้องปกป้องตัวตนอีกต่อไป นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคืออิสระ น้าหน่องฟังแล้วรู้สึกเหมือนบางอย่างในใจขยับ เขาถามต่อ แล้วในสายเซน พระอาจารย์มองชาติยังไง พระเซนตอบ เซนไม่ได้ปฏิเสธโลก แต่เซนไม่ยอมให้โลกกลืนใจ ผู้ปฏิบัติเซนอาจเกิดในชาติหนึ่ง แต่ไม่เอาชาติมาเป็นตัวตน พี่กันมองพระเซนด้วยสายตาที่เริ่มนิ่งขึ้น ถ้าไม่เอาชาติมาเป็นตัวตน แล้วอะไรคือรากของผู้ปฏิบัติ พระเซนตอบ ความจริง รากที่ไม่ต้องมีแผ่นดินรองรับ เพราะมันไม่เคยหลุดจากที่ใดน้าหน่องรู้สึกสะเทือนลึกเขาพูดช้าๆ ถ้าอย่างนั้นทุกคนเห็นแบบนี้ สงครามคงไม่เกิด พระเซนส่ายหน้าเบาๆ สงครามจะยังเกิด เพราะโลกยังเต็มไปด้วยอัตตา แต่ผู้หลุดพ้นจะไม่เพิ่มเชื้อไฟให้สงคราม แม้จะอยู่ท่ามกลางมัน พี่กันถามต่ออย่างระมัดระวัง แล้วผู้หลุดพ้นยืนอยู่ตรงไหนเมื่อโลกบังคับให้เลือกข้าง พระเซนมองลำธารอีกครั้งก่อนตอบ ผู้หลุดพ้นไม่ยืนข้างใด เพราะเขาไม่ยืนบนอัตตา แต่เขาไม่หนีความจริง เขาเห็นความทุกข์ของทุกฝ่ายโดยไม่เลือกฝ่ายน้าหน่องเงียบไป เขารู้สึกว่าคำพูดนี้หนักกว่าการเลือกข้างใดข้างหนึ่ง เพราะมันบังคับให้ใจต้องใหญ่กว่าความกลัว พระเซนพูดต่อ ชาตินิยมที่ยังไม่เห็นอัตตา จะใช้ความรักเป็นข้ออ้างในการทำร้าย แต่ชาตินิยมที่ผ่านปัญญาจะไม่ทำร้ายใครแม้ในนามของความถูกต้อง พี่กันหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนคำพูดนั้นไปแตะบางอย่างลึกมากในใจเธอ ลำธารยังไหล ใบไผ่ยังไหว โดยไม่รู้ว่าโลกมนุษย์กำลังแบ่งฝ่ายกันรุนแรงเพียงใดน้าหน่องมองภาพตรงหน้า แล้วพูดเบาๆ ถ้าอย่างนั้นผู้ที่เดินทางสายเซนจะรักชาติได้ โดยไม่ตกเป็นทาสของชาติใช่ไหม พระเซนตอบโดยไม่มองใคร รักได้ แต่ไม่เอามาเป็นตัวตน และไม่เอาไปฆ่าใครในใจตนเอง
บ่ายวันนั้น แสงแดดอ่อนลง จนเงาของลำไผ่ทอดยาวข้ามลำธารเหมือนเส้นแบ่งที่มองเห็นได้ แต่ไม่มีใครข้ามจริงๆ พี่กันยังนั่งอยู่ที่เดิม สีหน้าสงบนิ่งกว่าเมื่อเช้า แต่ในความนิ่งนั้นมีคำถามที่ยังไม่ถูกวางลง น้าหน่องขยับตัวเล็กน้อย เหมือนใจยังไม่ยอมปล่อยประเด็นที่ค้างอยู่ เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้นกว่าเดิม อาจารย์ครับ ถ้าเรามองชาติว่าเป็นแค่อัตตาหมู่ แล้วเราจะอธิบายกับคนที่สูญเสียจากสงครามยังไง คนที่เสียบ้าน เสียลูก เสียพ่อแม่ เพราะเขาบอกว่าเขารักชาติ พระเซนมองน้าหนองนิ่งนานกว่าทุกครั้งก่อนจะตอบ ความทุกข์ของเขาเป็นของจริง แต่เหตุผลที่ถูกยื่นให้เขาถือไว้อาจไม่ใช่ความจริง พี่กันเงยหน้าขึ้นทันที เธอพูดช้าๆ เหมือนระวังทุกคำ นั่นแปลว่าคนจำนวนมากกำลังทุกข์จากสิ่งที่เขาไม่เคยเลือกเองใช่ไหม พระเซนพยักหน้า อัตตาหมู่ไม่เคยถามใคร มันแค่พาไป แล้วเรียกมันว่าหน้าที่น้าหน่องกำมือแน่น เขารู้สึกถึงความโกรธบางอย่างที่ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน เขาพูดเสียงหนัก แล้วเราจะทำยังไงกับความโกรธนั้นล่ะครับ ถ้าเห็นความอยุติธรรม แต่ไม่อยากตกเป็นทาสของความเกลียด พระเซนตอบทันที อย่ารีบทำอะไรกับมัน ดูมันก่อน ความโกรธที่ไม่ถูกดูจะกลายเป็นอาวุธ แต่ความโกรธที่ถูกดูจะกลายเป็นปัญญา พี่กันพยักหน้าเหมือนเริ่มเข้าใจ เธอพูดต่อ หลายคนคิดว่าถ้าไม่โกรธศัตรู แปลว่าอ่อนแอหรือทรยศชาติ พระเซนยิ้มบางๆ ใจที่ไม่โกรธไม่ได้แปลว่าใจที่ไม่กล้า แต่มันคือใจที่ไม่ยอมให้ใครควบคุม พี่กันถอนหายใจเบาๆ แล้วถาม แล้วคนที่พูดว่า ถ้าไม่เกลียดเขา เราจะปกป้องของเราได้ยังไง อาจารย์จะตอบเขาว่ายังไง พระเซนตอบโดยไม่ลังเล การปกป้องที่ต้องอาศัยความเกลียด จะสร้างศัตรูมากกว่าสร้างความมั่นคงน้าหน่องฟังแล้วเงียบ เขานึกถึงภาพข่าว เสียงตะโกน คำด่า คำประกาศความถูกต้องที่ดังไปทั่วโลก เขาพูดออกมาเหมือนสรุปกับตัวเอง สงครามไม่ได้เริ่มจากปืน แต่มันเริ่มจากความคิดที่แบ่งว่า ใครคือพวกเรา ใครคือพวกมัน พระเซนพยักหน้า ใช่ และเส้นแบ่งนั้นไม่ได้อยู่บนแผนที่ แต่มันอยู่ในใจ พี่กันมองลำธารที่ไหลผ่านเงาไผ่ เธอพูดช้าๆ ถ้าอย่างนั้น ชาตินิยมที่ผ่านปัญญาควรเริ่มจากตรงไหน พระเซนตอบ จากการเห็นว่าชาติคือข้อตกลงไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะไม่ต้องปกป้องภาพลวง น้าหน่องถามต่อ แต่คนจะบอกว่าถ้าไม่ยึดชาติเราจะเหลืออะไร พระเซนตอบ เหลือความเป็นมนุษย์ และนั่นมากกว่าชาติใด ๆ พี่กันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดด้วยเสียงที่อ่อนลง ฉันเริ่มเข้าใจว่าทำไมพระอาจารย์เซนหลายรูปถึงพูดว่า ความหลุดพ้นเริ่มจากการไม่เลือกฝ่าย พระเซนตอบ ไม่เลือกฝ่ายในใจ ไม่ได้แปลว่าไม่เห็นความจริง แต่แปลว่าไม่ให้ความจริงถูกบิดด้วยอัตตา น้าหน่องขมวดคิ้ว แล้วถ้าโลกบีบให้เลือก ถ้าไม่เลือกจะถูกทำร้ายล่ะครับ พระเซนตอบ โลกบีบได้แค่ร่าง แต่บีบใจไม่ได้ ถ้าใจไม่ยอม พี่การมองน้าหน่องเหมือนเข้าใจคำถามที่อยู่ลึกกว่านั้น เธอพูดว่า บางทีสิ่งที่คนกลัวที่สุด ไม่ใช่การตาย แต่คือการไม่มีฝ่ายให้ยืน พระเซนพยักหน้า เพราะการมีฝ่ายทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีที่ยืน แต่ผู้เดินทางสายเซนยืนอยู่บนความจริง ไม่ใช่บนฝ่ายน้าหน่องรู้สึกถึงความนิ่งที่เริ่มก่อตัวในใจ เขาถามเสียงเบา ถ้าอย่างนั้นการหลุดพ้นในยุคสงคราม คือการไม่ให้สงครามเข้าไปอยู่ในใจใช่ไหม พระเซนตอบ ใช่ สงครามที่อันตรายที่สุด คือสงครามในใจ เพราะมันทำให้เราฆ่าคนอื่นได้โดยไม่รู้สึกว่าฆ่า พี่กันหลับตาลงชั่วครู่ ลมหายใจของเธอช้าลง เหมือนคำพูดนั้นทำให้บางอย่างคลายออก เธอพูดเบาๆ ถ้าทุกคนเห็นศัตรูเป็นมนุษย์ก่อนเป็นชาติ โลกอาจไม่สงบ
บ่ายคล้อยเข้าสู่เย็น เงาไผ่ยาวขึ้นจนลำธารเหมือนถูกแบ่งเป็นช่วงๆ แต่กระแสน้ำยังไหลต่อโดยไม่สนใจเส้นแบ่งใดๆน้าหน่องนั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เหมือนกล้าถามในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าถาม อาจารย์ครับ ถ้าคนหนึ่งรักชาติด้วยอัตตา เขาอาจฆ่าคนอื่นได้โดยไม่รู้สึกผิด แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาทำเพื่อชาติ เขาจะยังเห็นตัวเองเป็นคนดีอยู่ไหม พระเซนมองน้าหน่องนิ่ง ดวงตานั้นไม่ได้ตัดสิน ไม่ปกป้อง และไม่ปลอบ ท่านตอบอย่างเรียบง่าย เขาจะเห็นตัวเองเป็นคนดีเสมอ เพราะอัตตาต้องรักษาภาพของตัวเองไว้ พี่กันขยับตัวเล็กน้อย เหมือนคำตอบนั้นไปกระทบใจ เธอพูดตามมา นั่นแปลว่าความโหดร้ายจำนวนมากในประวัติศาสตร์ ไม่ได้เกิดจากคนเลว แต่เกิดจากคนที่คิดว่าตัวเองถูก พระเซนพยักหน้า ใช่ คนเลวรู้ตัวว่าเลว แต่คนที่คิดว่าตัวเองถูกจะไม่เห็นความเลวของตัวเองเลย น้าหน่องถอนหายใจยาว เขามองน้ำที่ไหลผ่านก้อนหินโดยไม่ต่อต้าน แล้วพูดเบาๆ ถ้าอย่างนั้นการหลุดพ้นในสายเซนไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการไม่หลงภาพว่าตัวเองถูกใช่ไหม พระเซนตอบ การหลุดพ้นไม่ใช่การขึ้นที่สูง แต่คือการลงจากความถูกต้อง พี่กันชะงักไปทันทีคำว่าลงจากความถูกต้อง ฟังดูขัดแย้งกับทุกสิ่งที่โลกสอนมา เธอถามต่อ แล้วถ้าไม่ยึดความถูกต้อง เราจะใช้ชีวิตยังไง พระเซนตอบ ใช้ชีวิตด้วยความจริง ไม่ใช่ด้วยการตัดสิน ความถูกต้องมักมาพร้อมการแบ่ง ความจริงไม่แบ่ง น้าหน่องนิ่ง เขารู้สึกเหมือนกำลังเห็นรากของความขัดแย้งทั้งโลกอยู่ตรงหน้า เขาพูดต่อ อาจารย์ครับ หลายคนบอกว่าถ้าไม่ยืนหยัดในชาติของตัวเอง เราจะถูกกลืน พระเซนตอบ ใจที่ยังกลัวถูกกลืน คือใจที่ยังเชื่อว่าตัวเองเป็นรูปที่แยกจากทั้งหมด พี่กันถามด้วยน้ำเสียงที่แผ่วลง ถ้าอย่างนั้นในสายตาของผู้หลุดพ้น ชาติอื่นคืออะไรพระเซน พระเซนตอบ เพื่อนมนุษย์ที่เกิดต่างที่เท่านั้นเองน้าหน่องหัวเราะเบาๆอย่างขมขื่น ฟังดูง่ายแต่ทำยากเหลือเกิน พระเซนกล่าวต่อ เพราะอัตตาไม่อยากตายง่ายๆ มันจะยอมสละทุกอย่างยกเว้นตัวเอง พี่กันพยักหน้า เธอพูดเหมือนสรุปกับตัวเอง สงครามจึงไม่ใช่แค่การแย่งทินแดน แต่คือการปกป้องตัวตนในระดับหมู่ พระเซนตอบ ถูกต้อง และตัวตนหมู่ยิ่งใหญ่กว่าตัวตนเดียว มันจึงฆ่าได้มากกว่าโดยไม่รู้สึกผิด น้าหน่องเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถามคำถามที่ลึกขึ้น แล้วคนที่เดินสายเซนในยุคที่โลกบังคับให้เลือกข้าง เขาควรทำยังไง พระเซนตอบ ทำหน้าที่ของตนโดยไม่ปล่อยให้อัตตาแฝงอยู่ในหน้าที่ พี่กันขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไงคะอาจารย์ พระเซนตอบ ทหารอาจทำหน้าที่ของทหาร แพทย์ทำหน้าที่ของแพทย์ ชาวบ้านทำหน้าที่ของชาวบ้าน แต่ผู้หลุดพ้นจะไม่ให้บทบาทกลืนใจน้าหน่องพยักหน้า เขาเริ่มเห็นว่าปัญหาไม่ใช่บทบาท แต่คือการหลงบทบาทจนคิดว่ามันคือเรา เขาพูดต่อ ถ้าอย่างนั้นการรักชาติด้วยปัญญา คือการทำดีที่สุดในที่ของตัวเอง โดยไม่เกลียดใครใช่ไหม พระเซนตอบ ใช่ และโดยไม่สร้างเรื่องเล่าว่าเราดีกว่าเขา พี่กันมองลำธารที่ยังไหลต่อ เธอพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนขึ้น โลกอาจยังต้องการเส้นแบ่ง แต่ใจไม่จำเป็นต้องมี พระเซนตอบ เส้นแบ่งในโลกอาจจำเป็น แต่เส้นแบ่งในใจคือรากของทุกข์น้าหน่องรู้สึกถึงความนิ่งที่ค่อยๆก่อตัว เขาถามต่ออย่างระมัดระวัง อาจารย์ครับ ถ้าคนหนึ่งเห็นความจริงแบบนี้แล้ว เขาจะยังเจ็บปวดกับข่าวสงครามอยู่ไหม พระเซนตอบ เขาจะเจ็บแต่จะไม่เกลียด ความเจ็บคือมนุษย์ ความเกลียดคืออัตตา
แสงเย็นเริ่มอ่อนลง จนลำธารสะท้อนสีทองมน เหมือนโลกกำลังลดเสียงของตัวเอง พี่กันขยับตัวเล็กน้อย ราวกับใจเริ่มวางของบางอย่างลง แต่ยังมีคำถามหนึ่งที่ยังไม่ยอมคลาย เธอพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบแต่จริงจัง อาจารย์คะ ถ้าผู้เดินทางสายเซนไม่เลือกฝ่าย ไม่ยึดชาติเป็นตัวตน และเวลาความอายุติธรรมเกิดขึ้น เขาจะนิ่งเฉยได้อย่างไร พระเซนมองผิวน้ำก่อนตอบ ความนิ่งของเซนไม่ใช่ความเฉย แต่คือความไม่ถูกอัตตาพาไป น้าหน่องหันมาทันที เหมือนจับประเด็นสำคัญได้ ถ้าอย่างนั้นคนที่ไม่เกลียดศัตรูยังลุกขึ้นต่อต้านความอายุติธรรมได้ไหมครับ พระเซนพยักหน้า ได้ และจะทำได้ชัดกว่า เพราะการกระทำที่ไม่ถูกขับด้วยความเกลียด จะไม่ทำร้ายเกินจำเป็น พี่กันขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ในใจเริ่มเห็นทาง ถ้าการต่อต้านมาจากความเกลียด มันจะกลายเป็นสงครามอีกแบบหนึ่งใช่ไหม พระเซนตอบ ใช่ มันจะเปลี่ยนเพียงฝ่ายที่ถืออาวุธ แต่โครงสร้างของอัตตายังเหมือนเดิม น้าหน่องถอนหายใจ เขานึกถึงภาพการประท้วง คำพูดรุนแรง ธงที่โบกแรงกว่าหัวใจ แล้วพูดเบาๆ หลายครั้ง คนที่บอกว่าต่อสู้เพื่อความถูกต้อง กลับทำร้ายกันเองโดยไม่รู้ตัว พระเซนกล่าว เพราะเขาต่อสู้เพื่อภาพของความถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อความจริง พี่กันเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มลง ฉันเริ่มเห็นว่า ความรักชาติที่เต็มไปด้วยโทสะไม่ได้ปกป้องอะไรเลย นอกจากตัวตนที่กลัวจะหาย พระเซนพยักหน้า เมื่อชาติถูกใช้เป็นเกราะ อัตตาจะซ่อนอยู่ข้างหลัง และยิงออกมาจากความชอบธรรม น้าหน่องมองลำธารที่ไหลผ่านก้อนหินอย่างไม่เร่งรีบ เขาพูดเหมือนคุยกับตัวเอง ถ้าอย่างนั้นการฝึกเซนในยุคสงคราม คือการฝึกดูใจตัวเองไม่ให้ถูกดึงไปเป็นเครื่องมือใช่ไหม พระเซนตอบ ถูกต้อง ฝึกเห็นความโกรธก่อนมันจะสวมชุดอุดมการณ์ พี่กันถามต่อ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังถูกอัตตาพาไป พระเซนตอบ เมื่อใจต้องการศัตรูเพื่อยืนยันว่าตัวเองถูก นั่นคือสัญญาณ น้าหน่องพยักหน้า เขารู้สึกว่าคำตอบนี้เรียบง่ายแต่เฉียบคม เขาถามอีกครั้ง ถ้าใจยังโกรธแต่เราเห็นมัน เราผิดไหม พระเซนตอบ ไม่ผิด ความโกรธที่ถูกรู้คือครู ความโกรธที่ไม่ถูกรู้คืออาวุธ พี่กันหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนกำลังทดสอบคำนี้ในใจตนเอง แล้วพูดขึ้นเบาๆ บางทีการรักชาติด้วยปัญญาอาจเริ่มจากการไม่ปล่อยให้ใจเราเป็นสนามรบ พระเซนกล่าว ใช่ เพราะใจที่สงบจะไม่ผลิตศัตรูเพิ่ม น้าหน่องมองทั้งสองคน แล้วพูดด้วยเสียงที่มั่นคงขึ้น ผมเริ่มเข้าใจว่าผู้หลุดพ้นไม่ได้ละทิ้งโลก แต่ไม่ยอมให้โลกกำหนดคุณค่าของความเป็นมนุษย์ พระเซนพยักหน้า ความเป็นมนุษย์มาก่อนชาติ และความจริงมาก่อนความคิด พี่กันมองแสงสุดท้ายที่สะท้อนบนผิวน้ำ เธอพูดอย่างแผ่วลึก โลกอาจยังต้องการธง แต่ใจไม่จำเป็นต้องโบกตาม พระเซนตอบ ใจที่ไม่โบกตามลมแห่งอัตตา จะเห็นทิศทางของความจริงได้ชัดกว่า น้าหน่องนิ่ง เขารู้ว่าบทสนทนานี้กำลังพาเขาเข้าใกล้คำถามที่หนักที่สุด คำถามที่ไม่ได้เกี่ยวกับชาติอื่น แต่เกี่ยวกับชาติที่ซ่อนอยู่ในใจตนเอง และเขารู้ว่าชุดถัดไปจะไม่ใช่การพูดถึงโลกภายนอกอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการเผชิญหน้ากับรากของความเป็นฝ่ายที่ยังฝังแน่นอยู่ในใจมนุษย์ทุกคน
แสงสุดท้ายของวันค่อยๆดับลงจนลำธารกลายเป็นสีเทานิ่ง เงาไผ่ซ้อนทับกันจนแยกไม่ออกว่าเส้นไหนเป็นของต้นใด บรรยากาศเงียบลึกเหมือนโลกหยุดฟังข่าวของตัวเอง พี่กันนั่งนิ่ง สีหน้าไม่เหลือความตึงจากคำถามก่อนหน้า แต่กลับมีความโล่งที่ไม่ต้องอธิบาย น้าหน่องมองผิวน้ำอยู่นาน ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่เบากว่าทุกครั้ง อาจารย์ครับ ผมเริ่มเห็นแล้วว่า ชาติที่ผมปกป้องมาตลอด มันไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ในใจผม พระเซนไม่ตอบทันที ท่านก้มลงแตะผิวน้ำเบาๆ แล้วปล่อยมือออก น้ำกลับไหลเหมือนเดิม โดยไม่เก็บรอยสัมผัสไว้ ท่านจึงกล่าว ชาติในใจคืออัตตาที่ได้ชื่อใหม่ เมื่อมันถูกตั้งชื่อ มันจะขอการปกป้อง และเมื่อถูกปกป้อง มันจะขอศัตรู พี่กันพยักหน้าเหมือนเห็นภาพนั้นชัดเจน เธอพูดช้าๆ งั้นรากของความเป็นฝ่ายไม่ได้อยู่ที่แผนที่ แต่ฝังอยู่ในความกลัวของใจใช่ไหม พระเซนตอบ ความกลัวว่าจะไม่สำคัญ กลัวว่าจะสูญหาย กลัวว่าจะไม่เหลือที่ยืน อัตตาจึงสร้างกรอบ แล้วเรียกกรอบนั้นว่าของเรา น้าหน่องเงียบไป ความรู้สึกบางอย่างที่เคยตึงแน่นเริ่มคลาย เขาพูดต่อ ถ้าอย่างนั้นการหลุดพ้นในยุคสงครามไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนโลก แต่คือการไม่ให้ใจถูกใช้เป็นเครื่องมือ พระเซนพยักหน้า โลกอาจยังแบ่งฝ่าย แต่ใจที่ไม่แบ่งจะไม่เพิ่มทุกข์ให้โลก
พี่กันมองน้าหน่องด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น เธอพูดเหมือนสรุปสิ่งที่ค้างอยู่ในใจมานาน บางทีสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การรักชาติ แต่คือการรักโดยไม่ต้องเกลียดใคร พระเซนกล่าว ความรักที่ไม่ต้องมีศัตรู คือความรักที่ไม่ต้องปกป้องตัวตน น้าหน่องถอนหายใจยาว เหมือนของหนักที่แบกมานานถูกวางลง เขาถามต่ออย่างแผ่ว ถ้าผมเห็นคนถูกปลุกให้เกลียดในนามของชาติ ผมควรทำอย่างไร พระเซนตอบ เห็นเขาเป็นมนุษย์ก่อนเป็นฝ่าย และอย่าให้ความเกลียดของเขายืมใจเจ้าไปใช้งาน พี่กันนิ่ง เธอรู้สึกว่าประโยคนี้ไม่ใช่คำสอน แต่เป็นทิศทางของการใช้ชีวิต เธอพูดเบาๆ งั้นการฝึกเซนในยุคนี้ อาจไม่ใช่การนั่งหลับตาอย่างเดียว แต่คือการตื่นในท่ามกลางเสียงปลุกเร้า พระเซนตอบ ถูกต้อง ตื่นจากการถูกลากไปเป็นฝ่าย โดยที่ยังยืนอยู่ในโลกได้ น้าหน่องพยักหน้า เขารู้สึกว่าความเงียบรอบตัวไม่ใช่ความว่าง แต่เป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องปกป้องอะไรอีก เขาพูดช้าๆ ผมเริ่มเข้าใจว่า ผู้หลุดพ้นไม่ได้อยู่เหนือโลก แต่ไม่จมไปกับกระแสของโลก พระเซนกล่าว ใจที่ไม่จมจะมองเห็นทาง แม้ยืนอยู่กลางกระแสน้ำ พี่กันมองลำธารที่ยังไหลต่อโดยไม่เลือกข้าง เธอพูดด้วยเสียงที่มั่นคงขึ้น โลกอาจยังต้องการคนที่ตะโกน แต่โลกต้องการมากกว่านั้น คือคนที่ไม่เพิ่มความเกลียด พระเซนพยักหน้า เมื่อใจไม่เพิ่มศัตรู โลกจะเหลือพื้นที่ให้ความจริงทำงาน น้าหน่องเงียบ เขาไม่รู้สึกว่าต้องได้คำตอบสุดท้ายอีกต่อไป เพราะบางอย่างในใจเริ่มสงบลงโดยไม่ต้องสรุป ลำธารยังไหล ใบไข่ยังไหว และความเป็นฝ่ายที่เคยแน่นในใจ ค่อยๆ บางลง เหลือเพียงการเห็นมนุษย์ตรงหน้า โดยไม่ต้องติดป้ายว่าเป็นใคร หรือมาจากที่ใด